ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม มื้อนี้เดี๋ยวสิพาขึ้นภูขึ้นป่าไปหาของป่าครับผม สิไปหาหยังไปชมนำกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกเฮามาเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับผม มีมีด มีเสียมนะครับผม ขึ้นภูขึ้นป่าก็ต้องมีมีด มีอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับผม ตอนนี้ยังบ่ทันมีหยังเลยครับ ครับผม ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับผม การขึ้นภู โอ้ แม่ง การขึ้นภูนี่ต้องเตรียมตัวให้พร้อม อันนี้บ่มีรองเท้านะ เห็นบ่ ตอนนี้นะครับ เฮาก็มาฮอดแล้วนะครับผม ภูเขา เดี๋ยวจะพาไปหาเบิ่งครับ มื้อนี้เฮาจะมาหาพวกพืชพวกผักนะครับผม อากาศก็บ่ฮ้อนปานใดครับมื้อนี้ นะครับผม ตอนนี้มาเจอครับ นี่ได้อีกผักหนึ่งแล้ว นี่ครับ หน่อไม้ไฟก็มีครับ หน่อไม้ไฟก็มี นี่ครับ อ่อนๆ น้อยๆ ครับ แกงแซ่บๆ น้อยๆ อ่อนๆ ก็คือมื้อนี้นะครับ ผักอิหยังที่สามารถกินได้ก็ได้เก็บไปเบิดเลยนะครับผม ตอนนี้ย้ายหมายครับผม เนื่องจากว่าฝั่งนั้นบ่ค่อยมีนะครับ หมายนี้เดี๋ยวจะพามาเบิ่งแย้นะครับผม หมายเก่าแต่สมัยเด็กน้อยครับ แต่กี้มาประจำครับ ตั้งแต่ประถมจนฮอดมัธยม หมายนี้มาหลายๆ คนม่วนครับ ไปชมกันเลยครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ พอแล้วครับ นี่ อันนี้เป็นฮูแย้ครับ หาเดี๋ยวเบิ่งก่อน มีบ่ ได้เสย ได้เสย แต้มแรกมาแล้ว ว้าว มาแล้วหนึ่งแต้ม นี่ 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 แต้มแรก กูเขียวมันบ่ตาย
ตายแล้วบ่
จับไป จับหัว มาแล้วครับผม แต้มแรก มันๆ ไปต่อไปครับผม ไปลุ้นต่อไปครับ ตอนนี้พ้ออีกแล้วครับ ฮูหนึ่งครับ ไปเบิ่งกันครับ ว่าสิอยู่บ่ นี่ โอ้ พื้นที่เข้าไปนี่ หาแป๋วกันครับ หาขุดครับ ลุยเลย หาแป๋วบ่เห็น ตอนนี้เหลืออยู่สมาชิกสองคน มีลูกมีเมียหมดแล้ว แยกหนีกันเบิดแล้ว ไปหลายทางเลย นะ เฮ้ย โอ้ย แม่งไง
หลุดออกมา เอ้ย
พ้ออีกฮูหนึ่งแล้วพี่น้อง เมื่อกี้พลาดไปครับ ช็อตเด็ด ช็อตเด็ด พลาดไปแล้ว แก้มือ แก้มือ ตัวใหญ่เลยเมื่อกี้ โอ้ เสียดายครับ เคลียร์หนามก่อนครับ
ได้แค่หางแล้วครับ ได้แค่หางแล้วครับ หางเขาสับลงเลย
เออ หางขาดเลยวะ
หลังจับ สับพอดีเลยนะ กูรู้มา
สองตัว สองตัวแล้ว
แม่งตกไง
โอ้ย เกี่ยวข้าวเลย โอ้ย
ตัวเก่งอยู่นี่ มันมาหน่อย จะหางครับพี่น้อง
บทสรุปของวันนั้นก็คือ แห้วครับท่าน ไม่ได้อะไรเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับผม